แปลกจัง ฉันวิ่งตามอามู่ไม่กี่ก้าวเอง ทำไมรอบๆถึงได้มีต้นไม้เยอะขนาดนี้ มันคือต้นไม้เซียนกูหนิง มิน่าอามู่ถึงได้วิ่งมาแบบไม่ลังเลเลย ต้นเซียนกูเป็นต้นไม้ในสมัยโบราณ มันสามารถออกผลได้ ถ้าเกิดเอาผลอันนี้ให้อามู่กิน มันสามารถทำให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นและช่วยฟื้นพลังได้ อามู่ เจ้าอยากจะโตเร็วๆหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยเจ้าเอง พวกเจ้าสองคนอย่าทำท่าทางดีใจอย่างนั้นได้ไหม ต้นเซียนกูมันอันตรายมาก มันสามารถฆ่าเจ้าได้ ถึงมันจะมีแค่ต้นเดียว แต่มันก็สามารถแยกต้นมันเองได้ รอบๆตัวมันไม่ว่าจะกี่กิโล ก็สามารถแยกต้นได้นับไม่ถ้วน แล้วในที่สุดมันก็จะกลายเป็นป่าแห่งต้นเซียนกู ป่ามีสี่ทิศมีทิศเหนือใต้ออกตก สี่ทิศมันจะทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายและสลับหน้าสลับหลัง เจ้าดูสิ ขนาดแสงของพระอาทิตย์ยังผิดเพี้ยนเลย ต้องไปถึงใจกลางของป่าถึงจะสามารถทำลายมัน แล้วถึงเก็บเอาผลของมันมาได้ แต่ว่าถ้าเกิดหลงทิศเข้าไปในวงกตก็ไม่สามารถที่จะไปถึงใจกลางป่าได้ ดังนั้นเมื่อเจ้าเข้าไปในป่าแล้ว แน่นอนว่า เจ้าไม่สามารถออกไปจากที่นั่นได้ สุดท้ายก็ต้องรอความตายแล้วกลายเป็นอาหารให้ต้นไม้ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าสุดท้ายสุดของป่ามีพายุที่รุนแรง ถ้าให้พูดก็คือแลกของที่บินได้ ก็ยังหนีไม่ได้เลย ข้าดูในระบบมาแล้ว เมื่อกี้ต่อให้เจ้าแลกอุปกรณ์ได้ก็ไม่มีทางที่จะทำลายป่านี้ได้ ง่ายๆเลยก็คือพวกเราตายแน่ๆงานนี้ น่าอนาถจริงๆ ข้ายังไม่เอาชนะเกมเททริสไม่ได้เลยนะ ยังไงเจ้ามีวิธีแล้วเหรอ ยังไม่มี แต่ข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ เมื่อกี้ว่ามีหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกให้เจ้ารู้ เกมเททริสน่ะ ให้ตายยังไงก็ไม่มีทางเอาชนะได้หรอก อ๋อ <laughs> ดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องแล้วสินะ ทำลายเขาวงกตนี้แม้แต่ข้าเอง ก็ต้องคิดอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ หยินโยจะต้องยึดมั่นเข้าไว้ เหนือใต้ออกตกมันสลับกันแล้ว ต้นไม้ทุกต้นยังเหมือนกันอีก ยาวหลายสิบกิโล ถ้าให้ทำเครื่องหมายไว้ ต้นไม้ทุกต้นอีกหลายร้อยวันถึงจะเดินออกไปได้ อันที่จริงคนธรรมดาก็คงหิวตายไปแล้ว ตัดสินทิศทางไม่จำเป็นต้องดูว่าเป็นเหนือใต้ออกตกหรอก ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่สามารถหนีหยินและหยางและองค์ประกอบห้าอย่างได้หรอก ดูจากทักษะที่ฉันเรียนมาจากฮวาเซียหลง การแบ่งจุดฝังเข็ม การแบ่งจุดฝังเข็มมีแค่นักปล้นสุสานเท่านั้นที่รู้ นี่เจ้าเรียนอันนี้มาด้วยเหรอ ให้ข้าวาดผังแปดทิศบนพื้นก่อนนะ ชิบชิบ เนี่ยแบ่งจุดฝังเข็มแล้ว มองภูเขา หนึ่งสิ่งพัวพันคือสิ่งกีดขวาง หากประตูถูกปิดมีอันตรายแปดประการ ผังแปดทิศไม่มีหยินหยางออกมาเลย ตรงนี้น่าจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือประตูมรณะถ้างั้นตรงนี้ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือประตูชีวิต ในที่สุดก็มาถึงใจกลางป่าแล้ว การแบ่งการฝังเข็มนี่สุดยอดจริงๆ นับถือ นับถือ ชิวอันนี้ก็คือผล หุ้นตุ้นสินะ มีพลังวิญญาณที่มีพลังจริงๆ อามูมานี่แล้ว มูงับ พลังชีวิต ฟื้นพลังชีวิต แย่กินเข้าไปแล้วต่อให้อามูบาดเจ็บมามากแค่ไหนก็สามารถฟื้นฟูได้เร็วขึ้น อย่างนี้มันก็มีแรงมาต่อสู้แล้วสินะ ฟูหายไป ทุ่มเทเพื่อทำลายเขาวงกตนกอินทรีตาไฟ ไม่คิดว่าจะผ่านไปเป็นเวลานานแล้ว ท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นมืดแล้วอะ นี่เจ้าใช้เวลาตั้ง1 วันถึงจะออกมาจากป่าเสี่ยกูได้ เจ้าอยากจะพักก่อนไหม ป่าโม่จ้าง ดูแล้วอันตรายมากๆเลย ถ้างั้นพวกเรากลับไปตอนนี้เลยไหม ไม่ได้ ข้าต้องแข็งแกร่งให้ได้ เพื่อที่จะไล่ตามผู้ชายคนนั้น ที่หิมะกว้างๆแบบนี้ เจ้าหาที่ที่จะพักคืนนี้ที่ไหน คืนนี้เจ้าได้ถูกแช่ในน้ำแข็งแน่ ดีนะที่ข้าเรียนเรื่องสร้างบ้านน้ำแข็งของชาวเอสกิโมมา ยิ่งน้ำแข็งมากข้างในบ้านก็จะยิ่งอุ่นขึ้น เอาเหอะ เจ้าเก่งมาก มียาอันนี้ คืนนี้หยินโยคงอาจจะ นี่นางกำลังทำอะไร งั้นคืนนี้ก็ฝึกพลังที่นี่กันเถอะ เจ้านี่มีความรู้จริงๆ ไม่คิดว่าบ้านน้ำแข็งข้างในจะอุ่นได้ขนาดนี้ ถึงช่วงท้ายระดับสอง ฉันรู้ว่าพลังเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ฟูจิง ดูแล้วนางเริ่มเข้าสู่ช่วงท้ายของระดับสองแล้ว ทักษะการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ข้าเสียเวลาในป่านี้มามากแล้ว วันนี้ข้าจะต้องเอาคางคกหิมะมาให้ได้ โอ้ my god สวยแล้วคราวนี้ มาเจอหน้าผาที่สูงขนาดนี้มาขวางทาง ถ้าเกิดอ้อมไปแล้วก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย10 วัน อย่างน้อยเจ้าต้องอยู่ระดับสี่ถึงจะสามารถเรียนรู้เรื่องใช้กระบี่ในการบินได้ ตอนนี้เจ้าทำได้แค่ค่อยๆปีนเขาไปก่อน ปีนภูเขาหิมะก็คงใช้เวลาไปหลายวัน ปีนไปถึงครึ่งทางก็กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งแล้ว แบบนี้เจ้าก็คงรู้สึกถึงความยากและถอดใจแล้วล่ะ มีอุปกรณ์ที่บินได้อันไหนบ้างที่จะทำให้ข้าไปถึงหน้าผาได้ ตอนนี้คะแนนที่เจ้ามีอยู่ไม่มีอุปกรณ์ที่บินได้อันไหนที่สามารถแลกได้ อุปกรณ์ที่บินได้ก็เป็นของไฮเทคทั้งนั้น ถึงแพงไปหน่อยก็เข้าใจได้ บอลลูนพลังงานความร้อนพวกนี้ มันเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีต่ำอยู่นะ บอลลูนพลังงานความร้อนถูกสุดก็แค่ 1,500 คะแนน งั้นก็ไม่ต้องแล้ว รีบกลับบ้านกันเถอะ สามีเจ้ารออยู่ที่บ้านแล้วล่ะ ไม่ได้ ข้าจะไม่ยอมกลับไปเด็ดขาด ถังน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูง 100 ลิตร ต้องแลกกี่คะแนน ถูกสุดก็ 50 คะแนน นี่เจ้าจะทำอะไร งั้นผ้าใบหนาๆ 100 ตารางเมตร ต้องใช้กี่คะแนน อันนั้นไม่แพงแค่ 40 คะแนนเอง แล้วลวดที่ความแข็งแรงสูง 10 มิลลิเมตรล่ะ อันนี้ยิ่งถูกแค่ 20 คะแนนเอง นี่เจ้าคิดจะทำบอลลูนเองใช่ไหม ใช่แล้ว ระบบรีบเปลี่ยนเร็วๆสิ ใช้แค่ 110 คะแนน ไม่คิดว่าเจ้าจะทำบอลลูนลมร้อนได้ ขาดทุนย่อยยับเลย 1 ชั่วโมงต่อมา ย่า ไม่คิดว่าเจ้าจะทำได้เจ๋งมาก รีบให้ข้าออกมาได้แล้ว ข้าอยากออกไปนั่งแล้ว ข้าเคยเห็นมาก่อนในหนังสือโบราณ ที่เคยเกี่ยวกับการคิดค้นสัญญาณไฟของพวกทหาร ที่แท้ นางก็ใช้ประโยชน์จากวิธีนี้นี่เอง คิดไม่ถึงจริงๆเลยว่านางจะมีความรู้ความสามารถขนาดนี้ แต่ว่าหน้าผาอันนี้มันดูแปลกๆไปนะ ข้ายังต้องคอยแอบดูนางอยู่ หน้าผานี้น่าจะเป็นที่เก็บของคางคกหิมะ ถึงคางคกหิมะจะเป็นสัตว์ประหลาดระดับ 8 แต่ว่ามันไม่ยอมออกมาจากปราการน้ำแข็งง่ายๆ แต่พวกคางคกหิมะทั่วไปจะอยู่ระดับ 3 ระดับ 4 พวกมันจะกระจายไปตามรอบๆปราการของหิมะ ต่อให้พลังแข็งแกร่งก็จับมันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ แต่ทำไมข้ารู้สึกถึงลางสังหรณ์ไม่ดีเลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ หรือว่าคางคกหิมะเป็นสัตว์ประหลาดระดับ8หรือว่ามันจะใช้การรวมตัวของความเย็นมาสร้างเป็นปราการหิมะ ดูเหมือนว่ามีศัตรูลงมือก่อนพวกเราแล้ว แม้แต่สัตว์ประหลาดระดับ8ก็ยังกล้าที่จะสู้กับมัน อามู่เหมือนจะเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่เลย โม่เอ้ยนี่พวกเจ้าก็กล้าจะสู้มันเหรอ พลังของเจ้าระดับ2เองนะ ยังอ่อนเกินไปที่จะไปสู้กับมัน นี่เจ้ายังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ อย่ากลัวไป ข้ายังไม่รีบลงมือหรอก ต้องสู้กับสัตว์ประหลาดระดับ8ข้าก็มีวิธีที่จะจัดการมันอยู่แล้ว เก่งดีนี่จวินเย่หลี ลัทธิทะเลเลือดของพวกข้าโดนเจ้ารู้เข้าจนได้ ดูเหมือนครั้งนี้ ไม่ตายก็ไม่จบ อิฮิเป็นยังไงบ้าง พวกข้าสี่ผู้เฒ่า ใช้ปีศาจเลือดทะเลสี่ตัวล้อมเจ้าไว้แล้ว พรรคพวกของข้าข้างล่างก็จะทำให้คางคกหิมะ กลายเป็นปีศาจเลือดทะเลแล้ว เมื่อถึงเวลา ที่แท้พวกเจ้าก็มาจากลัทธิทะเลเลือดนี่เอง ข้าเพิ่งฆ่าหัวหน้าของพวกเจ้าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง วันนี้ข้าอาจจะกำจัดพวกกลุ่มลัทธิชั่วร้ายของพวกเจ้าได้อย่างราบคาบเลย นางแย่แล้วล่ะ จับคางคกหิมะก็มาเจอกับพวกทะเลเลือดเข้าให้ ข้าต้องรีบฆ่าไอ้พวกเฒ่าทั้งสี่ มิฉะนั้นนางจะตกอยู่ในอันตราย ชิงพวกเจ้าเร่งเร่งเข้า ผู้เฒ่าทั้งสี่ได้ทำร้ายคางคกหิมะบาดเจ็บหนักแล้ว ภายในชั่วโมงนี้พวกเราต้องทำให้มันกลายเป็นปีศาจเลือดทะเลให้ได้ ปีศาจเลือดทะเลเป็นสัตว์ระดับ9รวมเข้ากับสี่ผู้เฒ่าพลังระดับ7พวกเราก็สามารถแก้แค้นจวินเย่หลีได้แน่นอน จัดการจวินเย่หลี จัดการจวินเย่หลี ทำไมพวกมันถึงได้เกลียดจวินเย่หลีขนาดนี้ล่ะ พวกมันเป็นคนของลัทธิทะเลเลือดเหรอ นี่คือลัทธิที่ชั่วร้าย พวกมันฆ่าคนเป็นมากมาย และใช้เลือดเพื่อเพิ่มพลังให้พวกมัน มันทำให้ฉันโกรธ จวินเย่หลีฆ่าผู้นำของพวกมันเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ข้าไม่คิดเลยว่าพวกมันจะฟื้นขึ้นมาอีก ถ้าเดาไม่ผิดพวกมันคงจะใช้เวทมนต์ชั่วร้ายมาครอบงำคางคกหิมะ ทำให้มันจากระดับ8เป็นระดับ9เป็นสัตว์ประหลาดที่ชั่วร้ายระดับ9กลัวว่าจวินเย่หลีก็คงจะ ลัทธิเหรอ ฆ่าผู้คนไปมากมายเลยงั้นเหรอ ไอ้คนพวกนี้สมควรตาย อย่าเพิ่งวู่วามไป ที่นี่มีระดับ4ตั้ง30กว่าคน พวกหัวหน้าก็น่าจะเป็นเทพระดับ5แล้วพวกมันก็ยังพูดถึงพวกผู้เฒ่าทั้งสี่อีกด้วยนะ เจ้าก็แค่ช่วงท้ายของระดับ2เท่านั้น แล้วเท่าไหร่ถึงจะใช้คางคกหิมะได้ล่ะ ใช่แล้ว แต่ว่าก็มีคนที่อยู่เหนือกว่าเจ้าที่อยู่ระดับ9ตั้งมากมาย แล้วเจ้าจะไปเอามันมาได้ยังไง เยอะชิงภารกิจสำเร็จคะแนนสำหรับภารกิจนี้ เลเวล S ได้รับ200คะแนน ตอนนี้เพิ่มไปอีก200คะแนน น่าจะพอแลกกับลมเทพระดับ4ได้แล้ว ข้าอยากจะแลกกับลมเทพระดับ4ได้สิ ตอนนี้เจ้ามีคะแนนพอที่จะแลกได้แล้ว เจ้าอยากจะแลกหรือไม่ แลกชิงเวทมนต์โบราณที่ระบบเพิ่มมอบให้ฉันมันวิเศษจริงๆ ข้ารู้สึกว่าร่างกายของข้ามันเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมามากแล้ว ตอนนี้ฉันจะมาถึงช่วงท้ายของระดับ2แล้ว ตอนนี้ฉันเรียนรู้ได้แค่ระดับกลางเท่านั้น ฉันมีพลังงานลมแล้ว ระดับความเร็วก็มากกว่าคนทั่วไป แต่ว่าขั้นที่1ของลมเทพระดับ4ก็สามารถเพิ่มความรวดเร็วของร่างกายได้ถึง 40% ระดับความเร็วขนาดนี้ พวกมันแข็งแกร่งแค่ไหนก็สู้ฉันไม่ได้หรอก ตอนนี้ฉันอยากจะลองใช้พลังดูสักหน่อย ชิเออชุบชุบขั้นที่2ของลมเทพระดับ4ก็สามารถรวบรวมลมเพื่อสร้างลมกรดได้2ร่าง แต่ละร่างมีพลังโจมตีครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ต่อให้คนเยอะแค่ไหน ฉันก็สามารถจัดการได้ชิบยากยายนี่มาจากไหนเนี่ย จะกล้าได้ยังไงถึงมายุ่งกับข้า เมื่อชาติที่แล้ว ข้าจะพูดว่าข้าเกลียดคนที่เป็นลัทธิชั่วร้าย พวกเราต้องหยุดพวกนี้ให้ได้ ต้องฆ่าพวกมัน ยายนี่ ฟังดูไม่เลวนี่ ข้าดูๆแล้วเจ้ามีเรื่องอะไรที่จะต้องมาฆ่าข้า ไอ้ผู้ชายคนนี้มีทักษะระดับ 5เลยนะ จะต้องระวังนะ ถึงตอนนี้ข้าจะอยู่แค่ระดับ 2 แต่ชาติที่แล้วของข้าพลังลมมีดของข้าอยู่ระดับ 3เลยนะ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ข้ากำลังฝึกลมเทพอยู่ ก็ยิ่งทำให้รวบรวมลมมาใช้ได้ ตอนนี้พลังลมมีดของข้าอาจจะอยู่ระดับ 4แล้ว ตอนนี้ยังมีแยกออกเป็นสองร่างมาโจมตี ก็อาจจะทำให้ไปถึงระดับ 5ได้ ใบมีดลม เย่ ชึม ปึ๊ก นี่มันการแยกธาตุของลมนี่ นี่คือวิชาโบราณที่เขาพูดต่อๆกันมานี่ เฮ้ย ข้าไม่คิดเลยว่าจะมาเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจขนาดนี้ ชิ เอื้อ แม่นาง ขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยชีวิตข้าไว้ เพื่อตอบแทนเจ้า ข้ามอบไตไตให้กับเจ้านะ ไตไตที่เจ้าว่าคืออันนี้น่ะเหรอ เจ้ารีบตื่นได้แล้ว หยุดทำเหมือนหมดสติได้แล้ว ต่อไปนี้เจ้าก็ติดตามผู้มีพระคุณไปเถอะ ง่า ผู้มีพระคุณนี้เป็นของเจ้า ให้วางไตไตไว้บนก้อนหิมะอันนี้ มันสามารถฝึกฝนพลังในนี้ได้ หึ ยินโย ไอ้เจ้านั่นมันวิ่งไปโน่นละ ร่างของเขามีหินที่สามารถเปลี่ยนคางคกให้เป็นปีศาจเลือดทะเลได้ มันเหมือนกับหินที่เราได้ในถ้ำวัวไฟนรก แต่มันใหญ่กว่าวัวไฟนรกมาก ถ้าเอาไปแลกในระบบ ไม่เพียงแค่ระบบจะอัปเกรด เจ้าก็จะได้รับคะแนนมากด้วยนะ โอ้โห คิดไม่ถึงเลยว่ารูปร่างน่าเกลียดขนาดนี้ แต่ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภด้วยอะ ว้า นางอยู่ไหนแล้ว คุณชายแม่นางคนนั้นเป็นสหายของท่านหรือเปล่า ข้ารู้สึกได้ถึงรัศมีของนางจากตัวท่าน นางเพิ่งจะวิ่งตามไอ้คนจากลัทธิเลือดทะเลไปทางนั้น สหายเหรอ ก็ใช่นะ นางเป็นมเหสีของข้า ด่านที่ 4 อู้หู้ ชิง เห็นทีข้าคงหนีไม่พ้นแล้ว แต่ว่านางพลังแข็งแกร่งมาก ตอนนี้ข้าคงหมดหวังแล้ว ข้าจะใช้พลังทั้งหมดมาสู้กับนาง ว้า ว้า เช็ดเขากินยาต้องห้ามของลัทธิเลือดทะเลไปแล้ว ยานี้จะเผาผลาญชีวิตของเขาไปหลายสิบปี ทำให้เขากลายเป็นร่างปีศาจในระยะเวลาสั้นๆ หลังจากที่กลายร่างเป็นปีศาจแล้ว ยิ่งไปทำให้พลังการโจมตีเพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้มันถึงระดับ 6 แล้วอ่ะ เชส ชึบ พลังของข้าตอนนี้ก็สู้มันไม่ได้ ชา ชิว อ๋อ ฮะ อามู อามูจะเป็นอะไรไป เจ้าอย่ากังวลไป อามูกินผล หุ้นตุ้นไปแล้ว มันสามารถฟื้นพลังตัวเองได้ ตอนนี้เจ้าดูไอ้เจ้านี่เอาไว้ให้ดีๆก่อนนะ ตอนนี้คะแนนของข้าไม่สามารถแลกสิ่งที่มีประโยชน์ได้แล้ว ไม่งั้นข้าได้ตายที่นี่แน่ จึง อ้า อ๋อ ฮะ ชู ชู จึง เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า